Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro. But I'll be hood forever. I'm the new Sinatra.
Uh-huh. If you ever find yourself stuck,
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเต้นะครับ เป็นเจ้าของร้าน BIG TE SHOP นะครับ ตั้งอยู่ที่ใต้หอพักทูบีคาซ่านะครับ เปิดตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้าถึงตี 2นะครับ
I'll be the light to guide you.
จริงๆแล้วร้านเนี่ยมีหลายๆส่วนมากที่จะต้องปรับปรุงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดวางสินค้านะครับ 2 ป้ายราคานะครับ ที่ร้านเนี่ยยังไม่ได้ปิดป้ายราคาให้ครบถ้วน นะครับ 3 ก็คือว่า เรื่องของจำนวนสินค้าที่นำมาขายในร้านนะครับ ก็ คืออยากจะเพิ่มสินค้าให้มีความหลากหลายมากกว่านี้นะครับ 4 ก็คือเรื่องของ ป้ายหน้าร้านนะครับ อยากจะให้มีป้ายหน้าร้าน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีป้ายหน้าร้านเลยก็อยากจะ ครับ
If you're tossing and you're turning and you just can't fall
หลังจากปรับปรุงแล้วเนี่ย อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือ 1 นะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 2 พอมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีการจัดกลุ่มสินค้าแล้วเนี่ย ทำให้ลูกค้าสามารถหาสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ 3 เรื่องความชัดเจนของราคานะครับ พอติดป้ายราคาแล้วเนี่ย ทำให้ลูกค้าที่จะตัดสินใจซื้อของในร้านเนี่ย เขาใช้เวลาตัดสินใจน้อยลง เนื่องจากว่าเห็นราคาชัดเจน
Like 1, 2, 3.
โดยรวมแล้วเนี่ยรู้สึกพึงพอใจมากถึงมากที่สุดนะครับ ก็ คือบอกตรงว่าไม่คิดว่าร้านจะหนีได้ขนาดนี้ คือผมทำแบบ ก็คือทำไปแบบเรียกได้ว่าทำไปแบบลูกทุ่งนะครับ ก็ลุยไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก พอทาง น้องๆจากทีมแมคโครนะครับ น้องๆจาก คณะบัญชีธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเข้ามาปรับปรุงร้านเนี่ยก็ทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่เต้และทางร้าน BIG TE SHOP มากนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ก่อนหน้านี้ใช้บริการร้านนี้บ่อยไหมอะคะ
ก็ทุกวันครับ
แล้วก็หลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกว่าของมันเป็นระเบียบมากขึ้นหาของง่ายขึ้นแล้วก็ เห็นราคา รู้ราคาง่ายขึ้น
ชอบไหมเปลี่ยนแล้วชอบไหม
ชอบครับชอบดีสะดวกขึ้นเยอะ
ค่ะหลังจากการที่มีการปรับปรุงร้านรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็ ร้านดูดีขึ้นนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านมากขึ้นค่ะ
เราแบบการหยิบของหาของมันยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีขึ้นค่ะจากแบบเมื่อก่อนเคยเดินหาของนานมากค่ะเดี๋ยวนี้ก็เดินเข้ามาก็จับได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วเรื่องมีป้ายราคาเพิ่มขึ้นแบบรู้สึกสะดวกขึ้นไหมอะคะ
อ๋อใช่ค่ะคือเมื่อก่อนจะต้องมาถามเคาน์เตอร์เขาว่ากี่บาทอะไรอย่างนี้ค่ะนี่ก็แบบดูได้เลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะหลังจากการปรับปรุงร้านแล้ว พี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็สะดวกขึ้นค่ะ น้องๆก็จะบอกว่ากว้างขึ้นสะดวกการจ่าย เงินจ่ายอะไรก็สะดวกสบายขึ้นค่ะกว้างขึ้น
ขอบคุณค่ะ
'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.